สวัสดีครับ ช่องบักกุ้งสวัสดีครับ วันนี้ผมรับนะครับเครื่อง ONYXSTUDIO5 จากลูกค้ามานะครับ อาการเขาบอกว่าเปิดเปิดอยู่มันก็ดับไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ ใช้โหมดแบตไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมเสียบปลั๊กนะครับ จะเห็นว่าไฟแดงขึ้นนะครับ อาการตอนนี้นะครับ ถ้าเสียบปลั๊กเดี๋ยวผมลองเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองถอดปลั๊กเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอปัญหานะครับ อาจจะเป็นที่แบตมันเสื่อมนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมเสียบชาร์จไปค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ก่อนที่ผมจะมาเปิด test นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเปิดแป๊บเดียวมันก็ดับไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะรื้อเช็คเลยนะครับ โอเคครับสำหรับเคสนี้ผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดเครื่องออกมา ถอดเครื่องออกมาเสร็จนะครับ ก็ปลดแบตนะครับ ปลดแบตเสร็จแล้วนะครับ step แรกนะครับ ที่ผมจะทำนะครับ คือผมจะวัดแรงดันแบตเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ว่าแรงดันปกติไหมนะครับ มาดูครับ มาจิ้มแบตดูเลยครับ สายดำเป็นขั้วลบนะครับ สายแดงเป็นขั้วบวกนะครับ จิ้มลงไปครับ ตอนนี้ไฟมาที่ 3.4 โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ พอผมเริ่มชาร์จกระตุ้นนะครับ แบตก็จะกลับมาอยู่ที่ 3.4 โวลต์นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแบตมันรุ่นนี้นะครับ 3.4 เนี่ยผมถือว่าต่ำไปนะครับ คือลูกค้าเปิดอยู่นะครับ มันอาจจะหลุดนะครับ แรงดันมันหลุดไป ปกติแล้ว nominal voltage ของมันจะอยู่ที่ประมาณ 3.7 โวลต์ถึง 4.2 โวลต์นะครับ ก็คือเวลามันจะใช้งานก็จะเหมาะสมอยู่ประมาณนี้ แต่ถามว่าลงไปถึง 3.4 เนี่ยแบตเสียไหมนะครับ ไม่เสียนะครับ แต่ต่ำเกินไปแล้วนะครับ คือถ้า 3 เนี่ยมันก็จะตัดแล้ว เมื่อสักครู่ที่ผม test ชาร์จกลับไปนะครับ แสดงว่ามันต้องกลับนะครับ มันกลับขึ้นมาที่ 3.4 โวลต์แล้วนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราสันนิษฐานได้ว่าแบตอาจจะมีอาการเริ่มเสื่อมแล้วก็เก็บไฟไม่อยู่แล้วนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนแบตนะครับ ผมจะทำการวัดแรงดันขณะชาร์จก่อนนะครับ ว่ามันปกติไหมนะครับ ถ้าผมเอามิเตอร์ไปจิ้มบริเวณขั้วแบตนะครับ ตอนที่เสียบปลั๊กแล้ว แรงดันมาประมาณ 4.2 โวลต์นั่นแสดงว่าระบบ charger ไม่ได้เสียนะครับ ผมจะยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะทำการเปลี่ยนแบตให้นะครับ แล้วเราจะ test กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะ test charger นะครับผมจะเสียบไฟ 19 โวลต์เข้าไปนะครับ ตรงนี้ไฟ 19 โวลต์นะครับ วงจรด้านในมันถูกต่อเอาไว้แล้วนะครับ เพียงแค่ถอดแบตออกนะครับ ถ้าวงจร charger ปกตินะครับ บริเวณนี้ไฟต้องมานะครับอันนี้ขั้วลบนะครับ ผมจะวัดแรงดันประมาณตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้แรงดันมานะครับ แรงดันมาปกตินะครับ ครับหลังจากที่ผม test ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ผมดันเจอว่านะครับ ดูสังเกตตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโฟกัสให้ดูนะครับ รูมันจะเหมือนกับว่าไม่ดีด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมเจอแรงดันที่มันผิดปกตินะครับมาดูนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ดูนะครับ มันจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เวลาเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ อีกอาการหนึ่งผมเจอแล้วนะครับ เห็นไหมไฟมันไม่ติดนะครับ ไฟมันไม่ชาร์จนะครับ ไม่ชาร์จเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จที่มาจากลูกค้านะครับ จุดหนึ่งเลยนะครับ ที่ลูกค้าบอกว่าอยู่ดีๆมันก็ดับไปแล้วก็ไม่มีไฟอะไรเลยนะครับ คราวนี้ผมจะดึงตัวนี้ออกนะครับ แล้วผมจะเอาที่ชาร์จของผมนะครับ นี่นะครับ 19 โวลต์นะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ชึบ ดูนะครับ แล้วดูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟชาร์จขึ้นนะครับหลังจากที่ผมพยายามลองทดลองอยู่นะครับ ทดลองอยู่พักใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ ไอ้ตัวนี้ครับ ไฟมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงหมายถึงว่า บางทีมันก็ 12 โวลต์นะครับ บางทีมันก็ 13 โวลต์ บางทีมันก็ตกไป 10 โวลต์นะครับ ผมรู้ได้ไงครับ ผมเอามันต่อเข้าตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เอามิเตอร์เนี่ยจับนะครับ จับปรากฏว่าแรงดันมันขึ้นลง 11 12 10 11 12 13 บางทีก็ไปถึง 15 นะครับ มันก็เลยเกิดอาการชาร์จไม่เข้านะครับ บางทีก็จะเข้า บางทีก็แรงดันไปถึง 19 นะครับ 10 เมื่อไหร่มันถึง 19 มันก็จะเข้านะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นอีกอาการหนึ่งที่เจอนะครับผม ครับ ดูกันอีกครั้งครับ วิธี test นะครับ ผมจะ test ที่ชาร์จให้ดูนะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จที่มาจากลูกค้านะครับ ปกติแล้วจะใช้ไฟ 19 โวลต์นะครับ แต่ผมเจอสิ่งปกติกับที่ชาร์จตัวนี้ครับ นี่นะครับ ผมเจอสิ่งปกติผิดปกติกับที่ชาร์จตัวนี้ เดี๋ยวผมจะวัดแรงดันให้ดูนะครับดูตัวนี้นะครับ เมื่อสักครู่ผมวัดได้ 15 นะครับ ไป 19 นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เห็นอะไรไหมครับนะฮะเห็นแรงดันไหมครับ มันผิดปกติครับ มันไม่ขึ้นครับ บางทีมันมาแล้วบางทีมันก็ไม่มาอย่างเงี้ยนะครับ ดูอีกรอบนะครับ ไม่ใช่ตูดมันหลวมนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ มาดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้มา เห็นไหมครับ มา 13 โวลต์กว่าๆนะครับ บางทีก็ 15 โวลต์นะครับ บางทีก็ 19 18 19 เนี่ยไฟอาจจะติดนะครับ แต่พอบางจังหวะมันลดไป 14 15 มันจะไม่ติดนะครับ สิ่งที่ผมเห็นนะครับ คราวนี้ผมจะ confirm ด้วยอะไรนะครับ ดูตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นมิเตอร์นะครับ ที่เป็น 19 โวลต์นะอย่างนี้18.9 นะครับ ผมจะเสียบเข้าไปนะครับผมจะเสียบเข้าไปแล้วผมจะวัดให้ดูนะครับ วัดเปรียบเทียบให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ คือรุ่นนี้มันใช้แรงดัน 19 โวลต์ดูนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ 19 โวลต์นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราเอาไปชาร์จนะครับ ผมเสียบที่ชาร์จให้ดูนะครับ อาการที่จะเจอนะครับ เมื่อสักครู่เจอเลยนะครับ กว่าจะหาสาเหตุเจอนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามันชาร์จไม่เข้าใช่ไหมครับ เอาละพอ test ระยะยาวผมเจอแล้วครับ ผมจะเสียบชุดชาร์จเข้าไปนะครับ จะ test ให้ดูเห็นเลยนะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จเดิมที่มัน ติดมานะครับ โอเคละหนึ่งมันแบตเสื่อมนะครับ มันแบตเสื่อมด้วยนะครับ เพราะว่าที่ชาร์จมันชาร์จไม่เข้า แล้วแบตมันปล่อยทิ้งไว้หมดไว้นานๆนะครับ มันชาร์จไม่เข้ามันก็เสื่อมไปตามไปด้วย นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี BMS คุมเห็นไหมครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นไฟ นะครับ ขึ้นบ้างเป็นบางจังหวะนะครับ ที่ผมเจอคือติดนะครับ มันจะติดก็ต่อเมื่อแรงดันมันมาถึง 19 โวลต์มันก็ติด สักพักหนึ่งมันหายไปนะครับ คราวนี้ผมดึงออกนะครับ ผมดึงออกเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมเอาของผมนะครับ เมื่อสักครู่ไฟไม่ติดนะครับ ชึบเอาของผมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเลยไหมครับ นี่ชาร์จนะครับ โอเคแล้วครับ สาเหตุหนึ่งที่ลูกค้าแจ้งมาผมเจอแล้วครับ ต้อง test ยาวๆอย่างนี้นะครับ บางครั้ง test ระยะเวลาสั้นๆมันไม่เจอนะครับ งานแบบนี้นะครับ ผมรีบไม่ได้นะครับ บางครั้งลูกค้าส่งมาอาจจะบอกว่า เอ๊ะทำไมช่างซ่อมนานครับ ไม่ช่างไม่อยากให้เอาไว้ที่ช่างนานๆครับ บางทีมันไม่เจออาการณทันทีทันใดครับ ต้องลอง run ไปสักพักหนึ่งจะเห็นอาการ สรุปแล้วหนึ่งส่วนที่ทำให้เกิดปัญหาคือสายชาร์จด้วยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ลูกค้าเปลี่ยนด้วยครับ คือเพิ่มเติมนะครับเมื่อสักครู่นะครับ ตอนที่ผมวัดไฟตอนที่ยังไม่เสียบแบตนะครับ จะเห็นว่าไฟเนี่ยมันมาอยู่ที่ประมาณแค่ 3.8 กว่าๆนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วแบตพวกนี้นะครับมันจะเต็มอยู่ที่ 4.2 นะครับ ผมก็เลยยืนยันนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ปกติแล้วเราจะเห็น charger พวกลิเธียม ไอออนแบบนี้นะครับ มันจะต้องมาประมาณไฟประมาณสัก 4.2 นะครับ ผมก็เลยเอามา test เพื่อ confirm นะครับ ตอนแรกที่ผมเสียบไปนะครับ มันจะมีไฟอยู่ประมาณ 4 โวลต์นะครับ 4 โวลต์นะครับ แล้วมันก็ไล่ขึ้นมานะครับ 0 1 0 2 0 3 จนถึง 09 นะครับ ปัจจุบันคือ 09 นะครับ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่นะครับ มันจะค่อยๆเพิ่มนะครับ นี่แสดงว่ามันเป็นระบบของ charger นะครับ ไม่ต้องตกใจ บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ต่อแบตนะครับ ไฟมันก็จะประมาณมาสักประมาณ 3.8 3.9 ไม่ต้องตกใจครับ พอเราเสียบแบตไปนะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมาเองนะครับ เห็นไหมครับ มันค่อยๆเพิ่มแล้ว อย่างเงี้ยคือเรายืนยันได้อย่างหนึ่งคือ charger ระบบ charger ไม่ได้ผิดปกตินะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปทำแบตนะครับ อันนี้เป็นขนาด 8,000 มิลลิแอมป์นะครับ แรงดัน 3.7 ถึง 4.2 โวลต์นะครับ ก็จะใส่ไปช่องตรงนี้นะครับก่อนที่จะใส่เข้าไปก่อนอื่นครับ confirm ก่อนครับ แรงดันปกติหรือไม่นะครับ โอเคครับ ผมวัดแรงดันแป๊บนึงนะครับ ชึบ นี่ครับ แรงดันอยู่ที่ 3.7 นะครับ 3.693 นะครับ แสดงว่าแรงดันประมาณนี้พอได้นะครับ มันก็จะเปิดเครื่องติดนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ จะเห็นว่ามันจะตรงนี้ต้องยัดอีกนะครับ ต้องยัด เดี๋ยวผมยัดทีหลังนะครับ test เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองฟองน้ำให้ลูกค้าอีกรอบนะครับ ตอนนี้ผมจะเสียบไม่ได้สุดมากนะครับ เพราะว่าเป็นแค่การ test เดี๋ยวมันจะดึงออกลำบากนะครับ ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเปิดเครื่องติดไหมนะครับ เปิดติดนะครับผม เปิดติดครับ ลองเสียงกันสักนิดนะครับ ครับ อันนี้คือที่เขาแจ้งไว้นะครับ ก่อนหน้าคือมันเปิดไม่ได้เลย คือเปิดไม่ติดเลยนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนแบตเข้าไปแล้ว มาลองฟังเสียงกันเลยนะครับ อันนี้ใส่แบตใหม่ไปนะครับ passive จะไม่เด้งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ประกอบนะครับ มันจะดังแค่วูฟเฟอร์กับเสียงแหลมนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะ test ชาร์จอีกรอบนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วครับ ใช้ charger ตัวใหม่ในการทดสอบต่อนะครับ จะเห็นว่านะครับแรงดันนะครับ แรงดันแบตก้อนใหม่นะครับ ที่เปลี่ยนเข้าไปนี่เป็นขนาด 8,000 มิลลิแอมป์นะครับ จะอึดกว่าเดิมถึง 2-3 เท่าตัวเลยนะครับ เกือบ 3 เท่าตัวนะครับ เห็นไหมว่าแรงดันเขาขึ้นต่อเนื่องนะครับ มีการชาร์จเป็นปกตินะครับ แล้วก็หลอดไฟจะเห็นนะครับอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับ เป็นสีแดงนะครับ นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ว่า โอเค ระบบอะไร กลับมาปกติแล้วนะครับ อย่างนี้ผมก็เริ่มสบายใจแล้วครับ เดี๋ยวเคสนี้นะครับ ผมจะ test run นะครับ เดี๋ยวตัวที่ผมเอาไปฝาครอบไปซักให้ลูกค้าเสร็จแล้วมันแห้งนะครับ ผมก็จะมาประกอบให้เสร็จเรียบร้อย นะครับ แล้วก็จะเปิด test นะครับ test run ไปสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับว่า อาการที่ลูกค้าเจอมันไม่ได้เป็นมาจากส่วนอื่นด้วยนะครับณตอนนี้ผมก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วครับว่าสาเหตุที่มันเกิดนะครับในเคสนี้นะครับ มันเกิดอะไรตั้งต้นเลยนะครับ มันมาจากตัวที่ชาร์จของลูกค้านะครับ ที่มันผิดปกตินะครับ คือแรงดันของมันเนี่ย มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มันขึ้นขึ้นลงลงบางครั้งมันมา 18 บางครั้งมันมา 19 โอเค มันก็ชาร์จเข้าแล้วครับ บางครั้งมันตกลงไปนะครับ พอมันแรงดันมันตกมันก็เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าไฟสถานะอะไรก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าแรงดันมันไม่ถึงเกณฑ์ 19 โวลต์ที่เขาตั้งเอาไว้นะครับ พอไม่ถึง 19 เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะไม่ชาร์จนะครับ มันก็จะไม่ชาร์จเข้าตัวแบตนะครับ พอตัวแบตไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ แบตพวกนี้นะครับ คุณสมบัติของมันนะครับจำไว้นะครับ มันจะมี nominal voltage อยู่ประมาณ 3.7 โวลต์นะครับ ถามว่ามันต่ำลงได้ถึง 3 โวลต์ไหมได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ควรอยู่นานๆนะครับ พอมันหลุด 3 โวลต์ไปนานๆแล้วเนี่ย การที่จะกระตุ้นกลับมาเนี่ย จะเอาประสิทธิภาพตัวเดิมของมันกลับมาเนี่ยยากมากครับ แบตลิเธียมไอออนนะครับ ยากมากๆนะครับ ถ้ามันหลุดไปแล้วก็คือมันเสี่ยงที่จะเสียแล้ว คือถามว่ากระตุ้นกลับมาก็ใช้ได้อีกสักพักหนึ่งมันก็จะเสียแล้วก็ชำรุดไป สุดท้ายเราก็ได้เปลี่ยนอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องระวังนะครับ ข้อแนะนำของช่างก็คือว่า ใช้แบตลำโพงนะครับ ใช้ให้หมดได้นะครับ แต่อย่าบ่อยนะครับ ถ้าหมดเมื่อไหร่นะครับ จะต้องรีบชาร์จนะครับ แต่เคสเนี้ยมันหมดนะครับ มันหมดเกลี้ยง พอมันหมดเกลี้ยงมันไปบวกกับสายชาร์จที่มันมีปัญหาเลย มันทำให้การชาร์จเนี่ยไม่เข้านะครับ มันก็ทำให้แบตเสื่อมตามมาพอแบตเสื่อมปุ๊บโอเคละเปิดไม่ติดแล้วบวกชาร์จไม่เข้าลูกค้าก็ตกใจอ่ะ โอเคครับเคสนี้หวังว่า ผม test run คืนนี้แล้วจะไม่เจอปัญหาอะไรอีกนะครับถ้าไม่เจอปัญหาแล้วผมก็จะส่งกลับลูกค้าแล้วครับ สำหรับตอนนี้แบตนะครับก็เต็มนะครับเต็มที่เรียบร้อยนะครับตัดชาร์จไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับประมาณ4เกือบ 4.2 นะครับแบตก็ตัดไปเรียบร้อย ครับเต็ม อันนี้ผมก็จะประกอบกลับแล้วครับผมอันนี้ได้ที่ชาร์จใหม่มาใส่นะครับ ชาร์จเต็มตัดเรียบร้อย ขออนุญาตประกอบกลับเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็เอาฝาที่ถอดไปซักนะครับมันก็จะขาดเหมือนเดิมแล้วครับผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับชาร์จแต่ก็คือช่วยซักให้สะอาดขึ้นได้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมถอดซักให้เรียบร้อยนะครับจะเห็นว่ามันใหม่ขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาเปิดเครื่องดูเลยครับ เครื่องเลยครับ จะเห็นว่าไฟเป็นปกติแล้วนะครับสีขาวนะครับ ติดปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาโซโล่เพลงดูเลยครับ เชะฮิฮิฮิ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องบักกุ้งครับเฮ้ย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 